อัปเดตเรดาร์ฝนล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักแฮง ภาคอีสานของเฮามีฝนอยู่ไสแหน่ เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า สำหรับวันที่ 14 กันยายน 2567 เรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง ศรีบุญเรือง โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู โพนพิสัย จังหวัดหนองคาย น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ หนองวัวซอ เพ็ญ เมือง หนองแสง กุมภวาปี โนนสะอาด สร้างคอม พิบูลรักษ์ หนองหาน บ้านดุง ทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ท่าลี่ เชียงคาน เมือง วังสะพุง หนองหิน ปากชม ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดเลย สีชมพู เขาสวนกวาง อุบลรักษ์ กระนวน พระยืน มัญจาคีรี บ้านแฮด ชนบท บ้านไผ่ เมือง หนองสองห้อง เปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น เจริญศิลป์ วานรนิวาส สว่างแดนดิน ส่องดาว วาริชภูมิ พังโคน พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน เมือง เต่างอย โคกศรีสุวรรณ จังหวัดสกลนคร ชื่นชม เชียงยืน โกสุมพิสัย กันทรวิชัย บรบือ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ห้วยเม็ก ยางตลาด คำม่วง ห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ นาแก จังหวัดนครพนม ดงหลวง เมืองหว้านใหญ่ นิคมคำสร้อย ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เสนางคนิคม ชานุมาน เมืองปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เริงนกทา ไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ปางกู่ ขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ชุมพลบุรี เมืองเขา ศรีนรินทร์ ศีขรภูมิ ศรีณรงค์ สังขะ จังหวัดสุรินทร์ พุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ อีกหนึ่งเรดาร์ เฮามาเบิ่งกันเลยว่า เรดาร์ที่สองนี้ มีฝนฟ้าคะนองอยู่ไสแน่เนาะจ้ะ สำหรับเรดาร์ที่สอง ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลาง อยู่ที่ สปป.ลาว คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ